สวัสดีสบายดีตอนเศร้าพี่น้องส,ส,ส,สิ่ like. สส ấy. นขึ้นหนุ่แบบเตยๆลงลูกหนุ claro ่ด ok ีๆหนุ่งงามๆแม่คอนี่บนิยิบบอคแม่คือเห็นขาดไปแล้วอุ่นลาบด้วยพี่น้องด้วยอุ่นก้อยม่วนอุ่นลูกขอยกินจากลูกข่อชิกินจากยังเมื่อในเตือนแต่เศร้าเนาะ มีปฏิก็ตื่นแต่ดึกเด็กเศร้าเลยทีนี้แบบนี้ทำความสะอาดเก่าก่อนเนาวก็จะเป็นปู่อปู่อะไรเนี่ยกินบัลลุลาบนีย กินแล้วก็ลู้ในเห็ดลาบาไปเอาคากอไม้เ,เนยนะลาาจะใส่รก,กระโดดเอานมมาให้ดุกพี่้องมาไหไม่ใส่ไหมมามา้ๆนโอ้อยมดไรซึ่งขอดีใส่นมมาเนี่ยาวลาบริยากได้ลบ กับเอื่อยเโอ้หจีใส่นมบ่นังลุงเน้ยเาจีใส่นมไมนาบงบงงเขาไูบกินดอกน้ำมะนาวนมใส่เล่นเหตดมันสน Tôm nó mèo này tôm Tôm nó nó, đây rồi 이거 기억이 나거든요. 이거 기이나

Đâm đi, thì nói. đâm lên rồi tàn thằng này mình đấy ซื้อมาไว้แล้วเขาจีนนี่เนาะนี่นี่เขาจีง่ายไซื้อมาไว้เนาะคือมาไว้เนาะนี่กินเนะาะเนื้อผักเนี่ยล่มขึม้นเนี่ล่มขึ้นไม่เท่า้อยอแหลนไปแหลนมากพอครุบงอดต่นั่นคุบซิมังรว่ ขกือบใส่ใเตียมนลยแม่นางลุงใส่เกิบใส่เก็บนะแม่สายเสือกอันน่ะอันหนึ่งนะคะอาเซียเล่นปะเมียนเม่ยนน่ะเขาบมูจักเมียนสักแหงแล้วเระบบจักเมียนสักกระสับริสักให้ทัน้ไแม่สักให้ เาวปรไซอีกเนี่ยสบู่ันดี้เห็ไม่เฟิ่นซื้อให้สบู่สักเกือกเ้าม็นบอกเง่ายๆเลยเยวนลูกไซเกือะนี่แม่เห็ดห้ยดอกไม่ได้สักให้ใหม่เพืไอน เซิร์ฟเมฆเซิร์ฟเซิเเลยเออเิไปเจ้ากเิบไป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 ได้ทีส่งเลยนี่เดโมงครึ่งแล้ว ไปพุนธาแล้วส่งลูกสาวไปโรงเรียนมาน่อยๆอยันนีไปน้ำตลอดเนี่ยมาน่อยมาน่อยนียไปแม่ตลอดดื้อให้อยู่บัดคืนเป็นอย่างน้องรู้